ไอ้ตังนี่ใจว่าจูไอ้ตังนี่ใจว่าจูจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ คนสวยนะจู คนสวยนะจู น่าเล่นน้ำติลูก น่าเล่นน้ำติเอาประตูคือเปิดบันอุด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 คนสวยสวย
เปิดล็อกไว้อะ
อุดอุดคนสวยสวย
มันลอยเปิดเอาเองอ่ะ มันลอยหนี
มันเปิด ใคร
นี่
<laughs> เราเปิดประตูเอาเอง เอ้ยเราเปิดประตูเอาเองตาเลยล็อกไว้ติลูกเอ้ยคนเก่งอ่ะ คนเก่งอ่ะ ตาเอ๋คนช่วย อุดอุด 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 เข้าบ้านได้แล้วลูก
พ่อไปกินข้าวได้อะ
เข้าบ้านได้แล้ว
ไม่ไปกินข้าวแล้ว
ไปเข้าบ้านเร็ว
ไป
ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน พ่อไปแล้วพ่อ พ่อไปแล้วพ่อหิวข้าวพ่อไปแล้วไป ไปเข้าบ้านไป แทบบ่ แทบบ่ลูกอาบน้ำปะ อาบน้ำถูสบู่ปะแม่ถูสบู่ให้ปะ
อันสีชมพูมันหายไปใส่แล้วตัง ฮะ ผิวสีชมพูของเธอ เจ๊ค่ะหันหน้าไปทางคุณ